สวัสดีค่ะ ขอฝากถึงอีอั้มเนงโกะนะคะเฮียดัดจริตเลวสันชาติหมาสั่งมาเกิดเหรอคะ ถึงต้องมาด่าในหลวงอะตัวเองไม่มีสติภาวะเหรอคะ ไม่มีคนรักหรือว่าไม่มีสัญชาตญาณเหรอคะ หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานคะ มาอยู่ประเทศไทยอ่ะเฮียนะมึงไงอีสัตว์กูขอให้มึงตกนรกร้อยชาติอีหน้าหนังหีมึงอ่ะเป็นพวกโรคเจ้า หรือเขาเรียกว่าอีดอกช็อกกะรี อีเหี้ย เลว สัตว์ ชาติชั่ว หน้าหนังหี ด่าในหลวงว่าตกนรกอ่ะมึงอะตกนรกยิ่งฝ่าในหลวงร้อยชาติอีสัตว์เดรัจฉาน อีหน้าหนังแตดด่าแม้กระทั่งได้ในหลวงอีสัตว์มึงอะเลวยิ่งฝ่าในหลวงอีหน้าหีมึงอะต้องตกนรกอีหน้าแตดไม่ใช่เขาอีหน้าหี ได้ยินไหม เนี่ยกูด่ามึงอยู่ในอีสัตว์มึงเข้าใจไหมอีหน้าหนังหีก็อีหน้าหนังหีอีอ้ำอีสัตว์อีเนนโกะเนี่ยหีนันแตดอะไรอย่างมึงอะไม่เนนโกะหรอกเนนส้นตีนกูนะส้นตีนอีสัตว์ส้นตีนอะส้นตีนอีหน้าหนังหีนะส้นตีนเนี่ยเห็นไหมอีหน้าหนังแตด มึงอะเป็นพวกโลภเจ้า ไม่มีที่จะอยู่ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศโอ้ยอีเลวหน้าหีชาติชั่ว อีสัตว์ เก่งจริงบินมาไทย คนไทยทั้งประเทศจะกระโดดทืบมึง อีหน้าหนังหีอย่าให้กูเจอนะกูเอาจริงๆด้วยอีสัตว์เนี่ยตบให้ดั้งพังเลย ทำศัลยกรรมดั้งมากูยังไม่กลัวกูไม่ได้ทำศัลยกรรมดั้งอีหน้าหนังแตด แหม มึงอะพวกโลภเจ้าสังคมไม่ยอมรับ โรคจิตวิปริต หีแตด อีหน้าหนังหี สัตว์ ด่าแต่ในหลวงนะมึงอะไปด่าแม่มึงนู่น แม่มึงเขาเรียกอีดอกช็อกกะรี หรือว่าอีสารพัดสัตว์ พ่อมึงอะเป็นในนี่ เป็นคนเก็บขยะข้างถนน เข้าประเทศตัวเองก็เข้าไม่ได้ยังจะมาปากหมาอีก เห็นไหมอีหน้าหนังหี ด่าแต่คนอื่นนะอีกั้มอีอ้ำเนนโกะเนี่ยเลวจริงๆสัตว์เดรัจฉาน อีหน้าหนังหีนี่กูชักมันเคี้ยวนะกูทนไม่ไหวแล้วนะมึงด่าพ่อกูเนี่ย กูรักแค่ไหนมึงมาด่าพ่อกูเนี่ย อีหน้าหนังแตด กูไม่ไหวกูด่าเลยแหละอีหน้าหนังหีเนี่ยกูขอให้พ่อแม่มึงตายตกนรกร้อยชาติพันชาติขอให้หีมึงเน่าหีมึงระเบิดหี หีเป็นหนอนขอให้ผู้ชายแทงแล้วไม่เอาแทงแล้วให้หีเน่าแทงแล้วให้ควยผู้ชายมันทะลุ
ลูกค้าเข้า
เข้าในเลยนะ
มันไปเอาไอ้นี่ไปเอาน้ำส้มมา
มึงอันนิสัยไม่ดีเหี้ยเลวอีสัตว์อ้ามเนนโกะเนี่ย มึงน่าจะมึงเจออีหน้าหนังหีนะมึงออกมา อีหน้าหนังแปดแป๊บหนึ่ง อีอ้ำมึงจะทำไหมมึงมาได้นะมึงขี้อยู่แค่ตรงเนี้ยอีสัตว์ไหนน้ำซุปอีหน้าหีคือคุณว่าคุณเอาส่วนไหนพูดคะส้นตีนหรือปากคะอีอ้ำเนนโกอีเหี้ยเลวสันดานเหี้ยเลวจริงๆ